หลังจากที่เพจเพจหนึ่งเอาเรื่องของไทเกอร์ไปแฉ เขาก็โทรมาหาน้องต้นข้าวและบอกว่าคิดถึงที่ไม่ต้องการให้ต้นข้าวแฉเลือดตัวเองว้าวเรื่องนี้มันสุดจริงพอท้องมาก็บอกว่าใช่ลูกหรือเปล่าอ้าวบักห่านี่นะมันก็ซัวแท้เธอรักสนุกเธอมากมากแต่เธอไม่รู้จักรับผิดชอบ นะคะ อืม ไหนดูซิถึงไหนแล้ว
ลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลบไปแล้ว แต่เหมือนมันมีคนแคปไว้แล้วไปส่งให้เพจอีซ้อไอ้อีหมวยนั่นแหละไม่ใช่ใครหรอก
แล้วได้ไปทำร้ายร่างกายเขาจริงรึเปล่าล่ะ
เคยเคยเคยตบมัน
อือหือเรียกได้ว่าแชร์กันต่อรัวๆเกี่ยวกับเรื่องราวฉาวโฉ่ของทนายเสือนะคะทนายหน้าใหม่หนึ่งในทีมของทนายธรรมราชทนายความฝั่งลัทธิเชื่อมจิตที่กะจะเกิดแต่ส่อแววว่าจะดับลงก่อนซะแล้วล่ะค่ะเพราะล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เก้ามิถุนายนที่เพจต้นอ้อเป็นหนึ่งได้ทำการขุดแชร์นะคะแชร์วีรกรรมของทนายคนดังกล่าวต่อค่ะโดยการโพสต์ภาพแชร์และก็ระบุข้อความที่ว่าสตรีเบนโลก็มาหลังจากฝ่ายหญิงบอกว่าท้องศิษย์ผู้น้องทนายห้องซึ่งในแชทนะคะฝ่ายชายกับพิมพ์ข้อความที่ว่ารอร้านขายยาเปิดก็จังไปซื้อมาตรวจใหม่แล้วก็ซื้อยาให้ประจำเดือนมาด้วยฝ่ายหญิงนะคะก็ตอบว่ายาให้ประจำเดือนคืออะไรถ้าตรวจแล้วขึ้นสองขีดอีกรอบจะให้กินยาเพื่อให้มันหลุดออกหรอไม่ทำหรอกนะสงสารเขาฝ่ายชายค่ะก็ตอบว่ายาสตรีเบนโลเผื่อเธอเนี่ยประจำเดือนเคลื่อนฝ่ายหญิงนะคะก็ตอบว่าถ้าเลื่อนตรวจเนี่ยมันไม่ขึ้นสองขีดหรอกไม่รับไม่ว่าแต่อย่ามาบอกให้ทำตกเลือดตายไม่คุ้มส่วนฝ่ายชายนะคะก็ตอบว่าไม่ใช่แบบนั้นขณะที่คอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะได้เข้ามาถามต้นอ้อว่าใครอะซึ่งต้นอ้อนะคะก็ตอบกลับไปว่าลูกน้องทนวยเยาวราชค่ะขณะที่ในไลฟ์ของต้นอ้อเมื่อวานนี้นะคะก็ได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ค่ะเล่านิทานเรื่องทนายโลกสองใบให้ฟังแบบช่ำๆนะคะตั้งแต่เปิดหลักฐานว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งนามสมมุติว่าต้นข้าวโทรมาเล่าเรื่องราวให้ฟังถึงพฤติกรรมของทนายคนหนึ่งนามสมมุติว่าสิงโตโดยต้นข้าวนะคะเล่าว่าเธอไม่ได้รับความรับผิดชอบจากสิงโตพอคลอดลูกเนี่ยเขาก็หายไปแถมก่อนหน้านี้นะคะยังเคยคิดให้เอาเด็กออกที่ผ่านมาไม่คิดจะแฉเพราะแคร์หน้าที่การงานของฝ่ายชายแต่พอเกิดเรื่องที่เพจอีซอออกมาแฉวีรกรรมฝ่ายชายก็ติดต่อกลับมาหาเธอบอกว่าคิดถึงถามถึงลูกคำเดียวนอกนั้นเป็นเรื่องตัวเองกบเกลื่อนไปพูดถึงผู้หญิงคนอื่นว่าเลิกกันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพราะไม่อยากให้เธอนะคะแฉด้วยอีกคนค่ะ
เขาบอกว่าไอ้น้องคนเนี้ยไม่ได้มีโรคแค่สองใบนะผู้หญิงคนเนี้ยก็เป็นโรคอีกใบเขาโทรมาเล่าให้เราฟังหนูเป็นแฟนที่ตั้งท้องกับเขาแต่ไม่ได้รับความผิดชอบอย่างเหมาะสม แถมยังโดนแฟนคนปัจจุบัน ของเขาเนี่ยมาด่าหนูแล้วก็ว่าลูกหนู ตอนเนี้ย นะคะน้องต้นข้าว เขาคลอดลูกแล้วคบกับน้องสิงโต นะคะ ซึ่งน้องสิงโตเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ชายหน้าตาดี อนาคตดีนะคะเอ่อน้องต้นข้าวเนี่ยเขาก็โทรมาเล่าให้พี่อ้อพี่ชอดฟังว่าเขาเนี่ย ก็เป็นแฟนคนหนึ่งที่ตั้งท้องกับน้องสิงโต แต่ในขณะตั้งท้องเนี่ยนะคะสิงโตก็เป็นผู้ชายที่มี โลกหลายใบ ตอนนี้นะคะลูกของต้นข้าวเนี่ยคลอดออกมาแล้วหนึ่งขวบหนึ่งเดือน เขามีหลักฐานทุกอย่าง ในขณะที่ต้นข้าวตั้งท้องเนี่ยตลอดระยะเวลาจนถึงวันคลอดเนี่ย สิงโตไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาเลยแต่กลับไปมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่น นำซ้ำหลังจากที่ต้นข้าว นะคะ คลอด สิงโตไม่เคยมาดูไม่อุ้มลูกเลยสักครั้งเดียว บางครั้งนะคะลูกป่วยไม่สบายไม่เคยมาดูแลไม่เคยถามถึงว่าลูกเป็นอย่างไร มีแต่ส่งเงินมาเดือนละไม่เกิน สามพัน บาท นะคะต้นข้าวขอเพิ่มให้ช่วยออกคนละครึ่งก็เงียบหายไปไม่ยอมให้อ้างว่ามีเงินไม่มีเงินเท่านี้ต้องส่งให้ผู้หญิงอีกคน คนนั้นเรียนบ้างค่าใช้จ่ายเยอะบ้างแต่ช่วงหลังแทบจะไม่ได้ส่งและอ้างว่าไม่มีแต่กลับไปเที่ยวไปใช้จ่ายกับผู้หญิงคนอื่น นำซ้ำผู้หญิงของเขายังทักมาหาหนูมาด่าหนูอีกด่าลูกอีกบอกจะจัดการให้แต่ก็ยังเหมือนเดิมปล่อยไม่ได้สนใจ แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนกันนะแต่เขามีลูกด้วยกัน แล้วล่าสุดเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยถูกกระแส นะคะถูกกระแสจาก เพื่อนบ้าน ฝ่ายชายได้ติดต่อมาอ้างว่าอยากคุยเรื่องลูกแต่โทรมานะคะเล่าให้ฟังแต่เรื่องผู้หญิงคนนั้นคนนี้ พี่อ้อพี่ชอดคะแล้วดูซิว่าต้นข้าวจะรู้สึกยังไงในระหว่างที่ต้นข้าวต้อง อุ้มท้องมาคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียว สามีของต้นข้าวโทรมาเล่าเรื่องผู้หญิงอื่นให้ต้นข้าวฟังพี่อ้อพี่ชอดควรจะให้ต้นข้าวทำยังไงคะเป็นกูนะตบเขาก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นนะแฉคนนี้แล้วก็บอกว่าเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วและอ้างว่าอยาก อยากมาถามเรื่องลูก ถามต้นข้าวเพียงคำถามเดียวแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยสาเหตุที่ติดต่อมากลัวลูกเนี่ยกลัวหนูเนี่ยจะแฉเขา เขาเลยทำดีติดต่อมาพูด หลังจากที่เพจเพจหนึ่งเอาเรื่องของไทเกอร์ไปแฉ เขาก็โทรมาหาน้องต้นข้าว แล้วก็ทำเป็นพูดดีว่าเลิกกับคนนั้นคนนี้แล้วแฉคนนั้นคนนี้แล้วเพื่อที่ไม่ต้องการให้ต้นข้าวแฉเลือดตัวเองว้าวเรื่องนี้มันสุดจริงถามถึงลูกคำเดียวแล้วก็พูดถึงเรื่องผู้หญิงคนนั้นคนนี้ว่าเลิกกันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เธอรักสนุกเธอมากๆแต่เธอไม่รู้จักรับผิดชอบแล้วที่เขาอ้างว่าอยากถามเรื่องลูกถามนู่นถามนี่นะคะเขาถามคำถามเดียวที่เหลือเขาก็พูดเรื่องของเขาเพื่อแบบกลบเกลื่อนไง และบอกว่าคิดถึงแต่วันต่อมาเขาก็บล็อกต้นข้าวไป ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะต้นข้าวเลือกที่จะเงียบเพราะต้นข้าวแคร์หน้าที่การงานของเขาเพราะเขามีหน้าที่การงานที่ดี แคร์ครอบครัวของเขาหวังว่าเขาจะปรับปรุงตัวและเป็นคนที่ดีขึ้นได้จะรับผิดชอบเป็นพ่อของลูกตามที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญา ต้นข้าวจึงเลือกที่จะไม่เปิดประเด็นเขาจึงอยากจะทำร้ายจิตใจต้นข้าวอย่างไรก็ได้ แต่มาถึงวันนี้ต้นข้าวต้องออกมาปกป้องลูกและครอบครัวทางบ้านของต้นข้าวเอง หลังจากที่คลอดลูกได้ประมาณสองเดือนติดต่อกับฝ่ายชายว่าจะมารับผิดชอบอะไรยังไงได้บ้างฝ่ายชายบอกว่าจะเดินทางมาหาที่บ้านในจังหวัดยะโสธร อุ๊ย พูดชื่อจังหวัดเลย เพื่อที่จะมามั่นจะไปผูกข้อไม้ข้อมือในวันนั้นพ่อแม่ฝ่ายชายก็มาด้วยนะคะ ในวันที่ฝ่ายชายมาได้ทำพานขันห้า ขันห้าอาจารย์น้องจะรู้จักไหม ขอขมาญาติฝ่ายหนูและรับผิดชอบมีการผูกข้อไม้ข้อมือมีพยานรู้เห็นเกือบทั้งหมู่บ้าน ทั้งพวกผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยอสมกำนันนะคะแล้วในงานวันนั้นหนูแจ้งให้น้องชายถ่ายไว้แต่น้องชายต้องรีบไปเรียนจึงไม่ได้ถ่ายรูปไว้แต่แม่และพี่สาวฝ่ายชายได้ถ่ายเก็บไว้ได้นะคะเออให้หนูดูในช่วงที่หนูไปอยู่กับเขาแต่ภายหลังฝ่ายชายไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่แล้วอ้างว่ามันเป็นเพียงยกขันห้าขอขมาผู้ใหญ่ไม่ใช่การผูกข้อไม้ข้อมือกันอ้าวบักห่านี่นะมันก็ซัวแท้หลังจากที่มีการผูกข้อไม้ข้อมือกันนะคะภายในวันนั้นฝ่ายชายได้รับต้นข้าวไปอยู่กับกับไปอยู่กับเขาที่บ้าน ด้วยนะคะที่จังหวัดชลบุรีนะคะ หนูไปอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งเดือนแต่ตลอดระยะเวลาที่อยู่ฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน นะคะไม่ได้มาดูแลหนูและลูกแต่กลับไปอยู่คอนโดกับผู้หญิงคนนั้นช่วง สามถึงสี่ วัน ฝ่ายชายทักมาบอกขอร้องให้หนูกลับบ้านตัวเองอ้างว่าหนูไปหาเรื่องผู้หญิงคนนั้น หนูบอกกับทางครอบครัวของเขาว่า อ่าฝ่ายชายขอร้องให้กลับแล้วจะ หน้าด้านอยู่ทำไม ฝ่ายชายบอกเองว่าเขาจะจบกับผู้หญิงคนนั้นมาตลอดแต่เขาไม่เคยจบ ไปอยู่ด้วยกัน พี่สาวของฝ่ายชายบอกกับหนูว่าถ้ากลับรอบนี้แล้วจะให้ไปรับมาอีกไม่ไปรับนะ เพราะว่าที่ที่รับมานี่ก็ถือว่ารับผิดชอบแล้วล่ะ แม่ของฝ่ายชายเลยพูดกับหนู แม่ผูกแขนให้มาเป็นลูกสาวของแม่แล้วเขาพยายามบอกให้ลูกชายให้กลับมาเป็นครอบครัวแต่สุดท้ายฝ่ายชายไม่กลับบ้านเขาเลือกผู้หญิงคนนั้นฝ่ายชายบอกตั้งแต่แรกว่าไม่ได้ต้องการเด็กโอ้ แล้วยังบอกอีกว่าถ้าเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วเดี๋ยวจะกลับมาหาหนูว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วล่าสุดก่อนหน้านี้ที่เขาเลิกกันฝ่ายชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอืมนั่นนู่นนี่นู่นสุดท้ายเขาก็หลอกหนูอีกเหมือนเดิมแล้วเขาก็กลับไปหากันอีก ในช่วงที่ต้นข้าวตั้งตั้งท้องนะคะฝ่ายชายพูดว่าไม่ใช่ลูกของเขาอ้าวบักปอบมันคือซัวแท้ ไปให้ไปเอาออกผู้ชายให้ไปเอาออกนะ แล้วฝ่ายชายบอกว่าถ้าคลอดมาแล้วจะตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วถ้าผลออกมาว่าเป็นลูกของเขาจะมาแต่งงานกับหนูแต่พอลูกคลอดออกมาหนูทักท้วงเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ ฝ่ายชายหลีกเลี่ยงที่จะไม่ตรวจและไม่ยอมตรวจบอกทางครอบครัวหนูว่าจะมาหานั่นโน่นนี่นู่นแต่สุดท้ายก็ไม่ทำตามสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดของฝ่ายชายที่พูดกับหนู ที่พูดดีกับผู้หญิงนะคะรับปากว่าจะมาแต่งรับปากว่าจะมารับผิดชอบเขาพูดเพียงเพราะกล่อมให้หนูเชื่อใจและไม่แฉเขาในสักวันในวันนี้ กูแฉเองค่ะเจ้าชู้มีโลกหลายใบนะคะพอทำผู้หญิงท้องมา มันก็คิดว่าผู้หญิงจะต้องต้องแรดต้องล่านเหมือนมัน พอท้องมามึงก็บอกว่าใช่ลูกมึงหรือเปล่าพี่จะพูดในนามที่พี่มีประสบการณ์เนาะ ที่เคย แต่งงานแล้วก็เคยผิดหวังในความรักถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้นข้าวไม่ต้องรอเขามาหรอก
ขณะที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะฟังเรื่องราวแล้วก็ได้แต่สบถด่านะคะบักซั่วก่อนจะฟาดเจ็บค่ะอยากจะแซงเหมือนลูกพี่ทนวยแต่วีรกรรมทำดับก่อนพร้อมกับบอกต้นข้าวนะคะว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่จากใจคนเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและผิดหวังกับความรักจากนั้นก็เผยว่ามีคลิปที่จะแชร์ต่อได้อีกค่ะ
และการกระทำเขาในวันนั้นจะส่งผลกรรมให้เขาถึงวันนี้ ซึ่งเขากำลังหาพื้นที่หาแสง ที่จะขึ้นมาอยู่จุดจุดหนึ่งเหมือนลูกพี่เขาคือจะเป็นเพลย์บอยไงกูหล่อกูมั่นใจเออแล้วฝากบอกถึงผู้หญิง นะคะผู้หญิงต่างๆของเขาเนี่ย เขาบอกรักคุณได้เขาก็บอกรักคนอื่นได้เพราะเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว ขนาดแม่ของลูกเขายังทำได้ขนาดนี้เลย นะต้นข้าวผัวที่ดีคือผัวใหม่จะลูก เออ ไม่ต้องไปรอผู้ชายแบบนี้ให้มารับผิดชอบอะไรเรา ไม่ต้องไปรอว่าเขาจะมาแต่งงานกับเราพี่เข้าใจว่าผู้หญิงอาจจะรัก นั่นแหละทุกคนรักหมดแหละค่ะ แต่ถ้าเขารักเราเขาจะไม่มีผู้หญิงหลายคนแบบนี้และผู้หญิงคนนั้นที่ส่งข้อความมาหาหนูเขาก็จะต้องตกอยู่ในสภาพหนูในวันข้างหน้าแน่นอนถึงสันดานผู้ชายที่มันที่มันไม่รับผิดชอบอะไรทั้งมันนอกใจเอ่ยนะคะ พอเทพบุตรสุดหล่อ มีหนำซ้ำยังจะให้เขาไปทำไปเอาออกอีกเออ คือตัวเองมั่วมาไง แล้วพอผู้หญิงท้องก็คิดว่าเขาจะมั่วเหมือนตัวเองไงทั้งที่มึงอะมั่วมาก่อนไงถูกไหมคะแล้วน้องผู้หญิงคนที่อยู่กับเขาณปัจจุบันเนี่ย ก็ระวังตัวไว้ว่าเขาไม่ได้มีแค่คุณนะช่วงนี้ไปสุราษฎร์บ่อยหรือเปล่า เดี๋ยวได้เมียแถวระวังได้แอดมินเป็นเมียอีกคนนะรู้ละพี่พูดในมุมที่พี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาก่อนมีคนบอกว่าทนายคนนั้นเนื้อหอมในกลุ่มแอดมินเลี้ยงลูก ให้ดีให้เติบโตเป็นเด็กดีชีวิตเราอายุยังไม่เยอะค่ะ ขนาดพี่สี่สิบกว่าพี่ยังหาผัวใหม่ได้เลยลูกเคยพาแฟนเด็กนักศึกษาสาวมาเชื่อมจิตที่สมุทรปราการด้วยนะ โลกใบที่เท่าไหร่เนี่ยเพราะคนหล่อ หล่อเลี่ยราด เป็นคนที่เนื้อหอมในกลุ่มแอดมินเดซาเซตบัดนี้ โอ้ ไปยืนข้างหลังกันทนวยหลับๆอยู่ฮะและเอาแว่นสวมข้างหลังหัวและ ยกมือไหว้ผัวกูสันวะจากอีหยังอ๋อก็มีนะคลิปอ่ะ อันนี้อีกคนนึงค่ะเอ้าว่าฮอตไผ่ปะนี่ อันนี้อีกคนนึง เมื่อกี้มีเอ่อแขกรับเชิญทางบ้านนะคะโทรมาปรึกษาดิฉันพี่อ้อพี่ชอด นะ เออขอความคิดเห็นว่า แค่ครั้งหนึ่งเรามันจะเคยฟังเพลงขับไฟดีไหม ส่งมาให้พี่แชร์ดีกว่าค่ะน้องค่ะผู้หญิงคนที่แฉ ตอนแรก ก็เป็นผู้หญิงที่แย่งผัวเขาไป พวกคือเลิศเธอสู่บันนี้ ไม่น่าล่ะเขาถึงให้ซ้อหยุดแฉ เพราะกลัวโดนเมียจริงๆเขามาเปิดโปงหรือเปล่า สรุปคนที่ไปแฉ ผู้บ่าวสำน้อยนี่ ที่ไปให้ข้อมูลซ้อนี่ ก็คือเจ้ากลับไปแย่งผัวเขามา แล้วก็ยังทักไปว่าผู้หญิงคนที่มีลูกกับผู้บ่าวอันนี้
ซึ่งงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าต้นอ้อนี่ขยี้เรื่องนี้รัวๆนะคะต่อจากก่อนหน้านี้ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากเพจอีซอขยี้ข่าวสามที่ได้ทำการเปิดวอแฉลากไส้ขุดวีรกรรมทนายเสือหรือทนายเสือสิทธิชัยทองศรีสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไม่ปรากฏตัวทนายธรรมราชสารปัญญาแต่ทางครอบครัวเชื่อมจิตได้มีการส่งทนายเสือคนนี้ซึ่งเป็นทนายที่อยู่ในทีมของทนายธรรมราชมาแทนค่ะแต่ประเด็นที่ทำให้โลกโซเชียลสนใจนะคะไม่ใช่เรื่องการไปยื่นหนังสือแทนแต่อย่างใดค่ะแต่เป็นประเด็นที่เพจอีซอกขยี้ข่าวสามได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความที่ว่าทนายเสือหนึ่งในทีมทนายของนิรมิตโฮกแล้วก็โพสต์ใต้คอมเมนต์นะคะว่ามีแววชนะแน่นอนค่ะสู้นอกจากนั้นนะคะอีซอค่ะก็ได้เริ่มขุดวีรกรรมนะคะโดยการโพสต์ระบุข้อความที่ว่าเลิกเจ้าชู้กี่โมงคบซ้อนโลกสองใบหรอพร้อมกับแนบภาพการโต้กันระหว่างทนายเสือกับหญิงสาวรายหนึ่งที่หญิงสาวรายนั้นนะคะได้โพสต์หาทนายเสือหน้าโซเชียลว่าเมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้กี่โมงโดยทนายเสือนะคะก็ตอบกลับว่าบอกตรงๆเลยนะว่าไม่ได้มีใครและไม่ได้เจ้าชู้อย่ามากล่าวหากันมั่วทำแบบนี้ต้องการอะไร ก่อนสาวรายนี้นะคะได้ถามต่อว่าไม่ได้เจ้าชู้อะไรคบกับตูนัดกับอีเวนต์นั้นไปคาเฟ่คืออะไรอ่ะโดยทนายหนุ่มนะคะก็ตอบกลับว่ามาว่าคนอื่นเจ้าชู้ลืมมองตัวเองไปหรือเปล่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนทำให้เรื่องราวทุกอย่างเป็นแบบนี้ก่อนจะโพสต์ภาพหญิงสาวกับชายหนุ่มและระบุข้อความที่ว่าตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลกำลังจะไปขอกล้องวงจรปิดจากโรงแรมแห่งหนึ่งที่ทั้งสองคนได้ไปนอนด้วยกันผิดที่ไว้ใจโดยอีซอนะคะยังโพสต์อีกว่าใครนอกใจก่อนเอ่ยเรื่องชาวบ้านอยากรู้และอีซอนะคะยังขยี้เดือดอีกว่าโดยการโพสต์ภาพรอยฟกช้ำของฝ่ายหญิงตามตัวพร้อมแคปชั่นที่ว่าฝีมือของทนายคนหนึ่งที่อยู่ในทีมทนายห้องลัทธิเชื่อมจิตทำร้ายผู้หญิงไม่แมนนะคะเสือโดยในภาพนะคะจะเห็นได้ว่าฝ่ายหญิงสาวเนี่ยมีรอยฟกช้ำนะคะแล้วก็ขนตาที่ถูกตัดทิ้งพร้อมข้อความที่ว่าที่ผ่านมายังทนมือทนทีนไม่พอมั้งถึงได้มาทำอะไรชุ่ยๆแบบนี้ทั้งนอกใจทั้งทำร้ายพอไม่ทนก็หาว่าไม่ดีทนายแบบนี้ได้มาเพราะมีความรู้หรือเพราะว่าโชคช่วยล่าสุดดึงขนตาตูอีกเอากรรไกรเนี่ยมาตัดขนตาอีกซึ่งอีซอนะคะก็ยังคอมเมนต์เพิ่มว่าฉายาทนายเสือใจสิงแต่ทำร้ายผู้หญิงนี่อนักกากหลังจากนั้นนะคะต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะก็ไม่อยู่เฉยนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะเคสนี้อ้อขอช่วยเลยค่ะซอโดยอีซอก็ได้ตอบกลับว่ามีค่ะพร้อมหัวเราะออกมานะคะขณะที่พอเกิดเรื่องทนายเสือก็ได้ตั้งค่าล็อกโปรไฟล์ใน Facebook ไม่ให้คนนอกได้เข้าไปส่องนะคะงานนี้นะคะทำเอาหลายคนเนี่ยใจตุ้มๆต่อมๆตั้งตารอว่าอีซอเนี่ยจะออกมาแฉอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะจนกระทั่งล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมาเพจอีซอค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งโดยได้โพสต์ภาพข้อความของทนายธรรมราชที่บอกว่าเรื่องเสนอข่าวเท็จนี่ถนัดจริงๆนะนางซ้อพร้อมกับแนบภาพหลักฐานบางอย่างจากมือถือที่ดูไม่ออกว่าเป็นภาพอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆมีหลายภาพที่ข้อมูลน่าจะแน่นโดยเพจอีซ้อนะคะได้ระบุข้อความประกอบโพสต์ว่าถ้าธรรมราชไม่รับผิดชอบกับประโยคนี้ตูจะปล่อยคลิปทนายเสือกับแฟนซึ่งตูเนี่ยคุยแล้วว่าจบแต่มึงมันหัวหน้าที่โหลยถ้วยอาจทำให้ลูกน้องหมดอนาคตคิดเอาเองถ้ามึงเป็นนายและหัวหน้าที่ดีควรจะจัดการกับสิ่งที่มึงพิมพ์ยังไงและยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์อีกนะคะว่านักเลงคีย์บอร์ดผิดตัวและไอ้ต้อรู้จักความเหี้ยมตูน้อยไปไอ้เด็กเมื่อวานซืนตูกับทนายเสือและน้องผู้หญิงจบแล้วเขาขอไว้ตูมองว่าตูไม่ได้ติดใจเรื่องอื่นนอกจากเรื่องทำลายผู้หญิงทางผู้ชายก็พร้อมปรับตัวทางผู้หญิงก็ให้อภัยแฟนตูเองก็จบแต่ไอ้ต้อเจือกเสลอจากเรื่องนี้นะคะนักแสดงหนุ่มมาดแบดค่ะอย่างแท็กพลันยูนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะว่าลุยอย่างไรก็ตามนะคะดูเหมือนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเงียบไปแล้วแต่เมื่อวานนี้นะคะเก้ามิถุนายนต้นอ้อก็ได้งัดแชทออกมาแฉเพิ่มค่ะโดยได้โพสต์ระบุข้อความที่ว่าอ้าวยังไงยังไงคนนี้โลกใบที่สองที่ท้องกับทนายท่านหนึ่งที่เพิ่งมีกระแสข่าวในเพจอีซ้อหลายวันก่อนเคยให้ผู้หญิงไปเอาเด็กออกด้วยหูยสายเผือกอย่างเราไม่ต้องนอนแล้ววันนี้พร้อมกับแนบหลักฐานเป็นแชทจากสาวปริศนารายหนึ่งที่เธอเนี่ยพิมพ์ข้อความเล่าว่าเรื่องของทนายคนนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องโลกสองใบค่ะมีมากกว่าสองใบหนูเป็นแฟนที่ตั้งท้องกับเขาแต่ไม่ได้รับความรับผิดชอบที่เหมาะสมค่ะแถมยังโดนคนปัจจุบันของเขามาด่าหนูและว่าเด็กค่ะขณะที่ในแชทนะคะจะเห็นได้ว่าต้นอ้อค่ะพยายามถามว่าตอนนี้เนี่ยหนูท้องอยู่เหรอคะ สาวปริศนาก็ตอบกลับว่าคลอดแล้วค่ะเด็กได้หนึ่งขวบหนึ่งเดือนค่ะหลักฐานมีทุกอย่างค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีคอมเมนต์จากเพจอีซอขยี้ข่าวสามที่เปิดเรื่องราวดังกล่าวได้เข้ามาแจมเมนต์ด้วยว่าวายมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะซึ่งต้นอ้อนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่าซอเจอโลกใบที่สามหนูเจอใบที่สองเราไปหาใบที่หนึ่งกับสี่กันต่อค่ะซึ่งทำให้อีซอนะคะเข้าไปขยี้ต่อโดยเพจอีซอขยี้ข่าวสามนะคะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แซะเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อจากต้นอ้อทันทีว่าทนายโฮงลูกน้องมึงไปทำผู้หญิงเข้าท้องลูกคลอดแล้วหนึ่งปีหนึ่งเดือนเห็นว่าเขาจะเอาเรื่องรู้ยังและเขียนคอมเมนต์ต่อนะคะว่าทนายโฮงคือธรรมราชทำไมโฮงเพราะโฮงคือเสียงเห่าขณะที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแถมยังให้ผู้หญิงไปเอาเด็กออกด้วยนะคะอุ๊ฟมีคลิปเสียงนัทธรรมกรต่อมาไม่นานนะคะอีซอก็ได้โพสต์ต่อแบบเดือดๆค่ะว่าให้เวลาสี่ชั่วโมงถ้าทนายธรรมราชไม่ออกมารับผิดชอบเรื่องที่กล่าวหาว่าสร้างเรื่องเท็จเดี๋ยวจะปล่อยคลิปพร้อมกับคอมเมนต์ต่อใต้โพสต์ตนเองรัวๆนะคะว่าคนอย่างอีซอไม่ขู่และไม่เน้นเห่าตูทำจริงทนายก๊อตมึงไปกราบหัวหน้าโหลยถ้วยของมึงให้ออกมาขอโทษตูเดี๋ยวนี้เห่าไม่เลิกตูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้ต้อและอีกคอมเมนต์ที่แท็ก เฟซบุ๊ก ของทนายธรรมราชโดยตรงนะคะและเขียนข้อความที่ว่าเห่าไม่เลิกมึงรับผิดชอบด้วยตูทำจริงพร้อมแนบภาพที่เคยขู่ทนายธรรมราชนะคะเรื่องจะแฉคลิปทนายเสือทำร้ายร่างกายแฟนสาวค่ะซึ่งที่อีซอเดือดถึงทนายธรรมราชนะคะก็เป็นเพราะว่าไปเจอว่าทนายธรรมราชค่ะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ฟาดถึงตนเองว่าอย่าวิเคราะห์ทิปนะนางซอโดยนำภาพโพสต์ที่อีซอเปิดวอเรื่องทนายทีมรัฐที่เชื่อมจิตมาทำร้ายผู้หญิงมาแปรรูปตนเองนะคะและข้อความประกอบหมายว่าเรื่องจริงคือทนายเสือมีโลกแปดใบพร้อมกับคอมเมนต์ต่อด้วยภาพความรู้เรื่องโลกกระทำแปดค่ะไม่เพียงเท่านั้นต่อมานะคะอีซอก็ได้โพสต์ข้อความบีบทนายธรรมราชอีกว่าเดี๋ยวมาดูความใจและความกากของทนายโฮ่งว่าจะปกป้องลูกน้องหรือจะลอยแพทิ้งไว้กลางทางพร้อมกับคอมเมนต์ย้ำว่ามึงออกมารับผิดชอบกับโพสต์นี้ก่อน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นแต่ดูเหมือนทนายธรรมราชนะคะยังคงนิ่งเฉยและในเวลาต่อมาค่ะอีซอจึงได้โพสต์คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงของทนายนะคะผู้ช่วยของทนายธรรมราชนั่นก็คือทนายเสือพร้อมกับระบุแคปชั่นที่ว่าคลิปเสียงคำสารภาพเรื่องทำร้ายร่างกายแฟนสาวของทนายหน้าใหม่ซึ่งเป็นผู้ช่วยของทนายธรรมราชนั่นเองค่ะ
อืมไอ้หมวยมันแฉ
เอาแล้วไปทำยังไงให้มันแชร์
อันนี้มันเรื่องเก่าคือก็จะไปออกรายการไม่ได้ออกรายการเนี่ยไปทำคดีแล้วทีนี้ออกข่าวพอออกข่าวแล้วเหมือนว่าแบบเขาไม่ชอบขี้หน้ามั้ง
อืม อืม
เขาเลยไปขุดและไอ้หมวยมันเคยโพสต์อย่างเงี้ยมานานแล้ว
เอาแล้วเขาเอ้าลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลบไปแล้วแต่เหมือนมันมีคนแคปไว้แล้วไปส่งให้เพจอีซอ
อีหมวยหรือเปล่า
ไอ้อีหมวยนี่แหละไม่ใช่ใครหรอก
แล้วไปทำอีท่าไหนให้มันแฉแล้วมันไปแฉทำไมอ่ะ แล้วมันไปแฉทำไม ก็คบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วไปแฉกันทำไม
อะไรนะไปรอบ
หมายถึงว่าก็คบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วไปแฉกันทำไม
คบกันบ้าอะไรเลิกกันยุ่งกันไปตั้งนานแล้ว
อ้าว แล้วจะแก้ต่างว่ายังไงอะ
ก็เราก็บอกเราไม่ได้ทำในส่วนของการเจ้าชู้อ๋อตอนนั้นผมโสดครับมันก็ไม่แปลกหรอกที่ผมจะคุยกับผู้หญิงหลายคน
เออ อัน อะ อันนี้รู้อยู่ แล้วได้ไปทำร้ายร่างกายเขาจริงหรือเปล่าล่ะ เอาตรงๆ แล้วได้ไปทำร้ายมันจริงไหมนะ
เออ ตบมันนะนะ
ไม่ อัน อันที่ส่งมาให้ดูอะ เราได้ไปทำร้ายมันจริงไหมนะ เข้าดูเมื่อกี้
อันอันอันไอ้ที่ตบมันน่ะเหรอ
เห็นส่งมาก็เลยเข้าดู เออ เห็น เห็นที่ส่งมาก็เลยเข้าดูในเพจ
เอ้ากบตื่นแล้วเหรอ
ฮะ
กบตื่นแล้วเหรอ
มด มด ไม่ใช่กบ
หมด
มด มดที่อยู่อมตะ นี่ไง
ไหนวะ
เข้า เข้าดูเพจเมื่อกี้เนี่ย มันบอกว่าฝีมือของทนายคนหนึ่งที่อยู่ในทีมทนายทำร้ายร่างกาย แล้วก็มีต้นอ้ออะไรสักอย่างมาเม้นเนี่ย บอกว่าให้ช่วยไหมนั่นนู่นนี่
อืม
พอดีเห็นส่งมาก็เลยเข้าดู เข้าส่อง
เออเออคือในส่วนอันเนี้ยมันนานแล้วนานมากแล้ว
อ่ะ แล้วได้ทำร้ายมันไหมล่ะ
เคยเคยเคยตบมัน
โดยจะเห็นได้ว่าอีซอนะคะยังได้โพสต์ข้อความใต้คอมเมนต์อีกค่ะว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าขนาดลูกน้องมันเองมันยังไม่ออกมาปกป้องพิมพ์แค่ขอโทษแค่นี้คิดไม่ได้คนที่เป็นลูกน้องรู้นะว่าจะทำงานกับคนประเภทนี้ต่อหรือเปล่าแต่ถ้ายังพิมพ์เฮาปากดีอีกตูปล่อยคลิปภาพเคลื่อนไหวหลังได้โพสต์พฤติกรรมของทนายหน้าใหม่คนหนึ่งซึ่งเป็นลูกน้องและผู้ช่วยของทนายธรรมราชว่าได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงและมีโลกสองใบไปวันก่อนทางทนายธรรมราชพิมพ์ว่าซ้อลงเรื่องเท็จวิเคราะห์มั่วเพื่อยืนยันว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงและเพื่อไม่ให้สังคมเข้าใจผิดว่าตูลงมั่วตามที่ทนายธรรมราชพิมพ์กล่าวหาเลยจำเป็นต้องลงคลิปคำสารภาพของลูกน้องทนายธรรมราชส่วนเรื่องทิ้งลูกก็เรื่องจริงโลกใบที่สามใบที่สี่ก็เรื่องจริงตูเคยเตือนแล้วตูให้เวลาตั้งสองวันในการให้ธรรมราชดึงสมองคนมาใช้บ้างขณะที่ล่าสุดวันนี้นะคะสิบมิถุนายนค่ะต้นอ้อก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเกี่ยวกับประเด็นฉาวของทนายโลกหลายใบนะคะโดยได้โพสต์ภาพชายหญิงคู่หนึ่งพร้อมข้อความระบุที่ว่าเธอทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามาหมดรักฉันแล้วใช่ไหม หมดความสัมพันธ์ก็ให้บอกมา โลกทั้งใบให้ใครอีกหลายคน โยนความผิดให้ผู้หญิงหมด พี่ออขอเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ รักตัวเองและก็รักลูกให้มากๆ ผู้ชายมันเลวก็ตัดใจค่ะ มักมากเลียนลาดแต่รับผิดชอบอะไรไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านทนายเสือนะคะ ก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าชี้แจงอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Facebook ส่วนตัวยังคงปิดเป็น private อยู่เหมือนเดิมค่ะ และในส่วนของทนายธรรมราชนั้นนะคะ ก็ไร้การเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวจะจริงหรือเท็จประการใดก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็ฟังความจริงจากปากของเจ้าตัวเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ